อยากเปลี่ยนหน้าศัลยกรรมเท่าไหร่อ่ะห้าแสนหรือเท่าไหร่สามแสนปะกับหมออ่ะ หน้าสี่สิบแล้วมันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้เว้ย ลองขอเป็นนายกที่นี่มันจะบ้าเหรอ ไม่ได้ไอ้บ้า ผมเป็นใครเนี่ยเหี้ยไปที่ไหนก็ได้เป็นนายกเป็นใครวะ ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้หรอก ไม่สนุกหรอกผมว่าเป็นนายกแม่งมันเปื่อยอะ ไม่รู้ดิ มันมันไม่ค่อยมีอะไรทำอะพูดตรงเลยมันมันมันได้แค่แกล้งคนอะ ขนาดขนาดขนาดเบคอนอะผมยังรู้สึกก็ไม่รู้เข้าไปจะทำอะไรเลยพูดตรงๆ เออมัน มันไม่รู้จะทำอะไรเว้ย มันไม่ได้สนุกขนาดนั้นอะคนแรกๆมันอาจจะดูแบบเออมันอาจจะตื่นเต้นแบบโหได้ใช้เมนงเมนูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมันจะเริ่มเบื่อ ขอโทษครับ เหี้ยคนดูนี่ก็แปลกเนาะไปไหนก็จะให้กูขอนายกอย่างเดียวเลย เออถ้างั้นกูก็ขอที่ดาวไปเลยล่ะ ขอที่ดาวเลยไหมล่ะหรือไง ไม่ต้องเล่นแม่งละเป็นประชาชนอะ บินเป็นนายกอย่างเดียวอะ
ดูเสียงเขา
ซื้อบัตรศัลยกรรมหน่อยครับ
นี่เลยจ้าในห้องนี้จ้า
ทางนี้นะครับ
ห้องฟ้าห้องนี้นะจ้า
แม่
ในห้องเลยครับกดตังมาก่อนนะครับสอง
หนูไปขวาง
บาทละล้านหนึ่งนะ
แสนห้า
รถหน้าสอนอหมดเลยอ่ะ
คะพี่ล้อเล่น
ฮะ
ตังค์ก่อน
ขับรถซิ่งว่ะแบบรถไปหมดเลยอะหน้าสอนอ
เออถ้าอยากเป็นนายกขนาดนั้นเราไปขอเองเลยเรามาสมัครเป็นนายกเมืองล้านเลย เออพี่จะเล่นเป็นผู้เล่นน้อง เข้าใจปะ ตอนนี้ก็เป็นไม่ใช่เหรอจะเป็นจะบ้าเหรอไม่ได้เป็นครับเป็นผู้เล่นครับ สองแสนห้าโอเค เขาปรับปรับเป็นหน้าไอ้ mom face กับ dad face นี่คือมันยังไงวะ ต้อง โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันหน้าอะไรวะ เฮ้ยหล่อแล้วเนี่ย เฮ้ยมันคือหน้าอะไรอะสามสามสามเหรอหรือว่าอะไรวะอันนี้ หน้าตาดีเลยนะเนี่ย ผิวเผิวก็โอ้โหดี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  ใช่ไหมวะมันคือสามสามที่เราใช้สมัยก่อนปะหรือ ผม มันเหมือนไม่ใช่เลยวะ มันจะน่ากบกว่านี้ปะวะสามสามอะ เป็นลูกเซี่ยวไงสามเอกกับสามสามอะคนละครึ่งอะถ้าเป็นสามสามกับสามสามอะ เนี่ยสามสามกับสามสามน่าจะเป็นหน้ากบ แต่ถ้าเป็นสามเอ็ด เอ้ย ใช้ได้ skin tone แบบสว่างเลยสว่างจ้านี่ โอ้มันปรับได้เยอะเนาะ ทรงไหนเดี๋ยววะ ทั้งลาทั้งลาดเวิลด์คนโอ้โหคนเต็มทั้งสองเมืองเลยเหรอ เชี่ย เออลัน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 กว่าเดิมเยอะเลย เยอะเลยครับเยอะเลยสมัยก่อนเรามายังแบบ สี่ห้าร้อยอะประมาณนี้ไม่มีคิวนะเมื่อก่อนไม่มีคิวนะ สูตรเรามันยังมันยังมีอยู่ปะวะสูตรเราอะ เดี๋ยวใส่มั่วใส่ซั่วเดี๋ยว <laughs> โดนกระทืบอีกเจ็ดสี่หกสี่ยี่สี่ ตอนนั้นสูตรเราเลขอะไรวะ
นี่มีมีชายชายข้างเขาถือมีดควักอาวุธในโรงพยาบาล มีชายข้าง ทำไมร่างกายหน่วยงานในโรงพยาบาล
เขาน่าจะเอาออกแล้วหรือเปล่า โอ้ย กูใส่เลือดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนกระทืบอีก โอ้โห
เอ๊ะทำไมร่างกายหน่วยงาน นี่นี่เตะเจ๊โชว์ด้วย แบ็คลิสหน่อย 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 ขออนุญาตตรวจบัตรนะครับทำไมร่างกายหน่วยงานนะ
ใส่ได้บอกว่ามันใส่ได้แหละแต่อย่าเลย
<laughs>
เดี๋ยวมันจะเด่นเกินเดี๋ยวใส่แบบประชาชนนี่แหละ
เข้าเวรเธอ <laughs> เข้าเวรเถอะ
งุ้ยตารักชาติ อีมันอยู่ในคุกเลยอะอยู่แดนสี่อะไรเงี้ย ประมาณแดนสี่อ่ะกร้าวใจมันกร้าวใจ อุ้ยสวยว่ะเสื้อตัวนี้สวยว่ะ เหล่ท่ออ่ะเหล่ท่อจัดอ่ะ เสียเงินละกัน หล่อยังอันนี้หล่อยัง หล่อแล้วอันนี้หล่อแล้ว เชนนะ อุ้ยไอ้หน้าเหมือนไอ้ย่าเลย แต่งตัวเป็นหนุ่มโอปป้าเกาหลีอ่ะนี่ไปหล่อเดี๋ยวนี้ไปหล่อแล้วอ่ะ นะครับวันนี้ขอแบบหล่อวันหนึ่งนะครับคนดู นะหนุ่มเท็ดดงเท็ดดีอะไรอย่างเงี้ย เอ้า นี่พ่อหนุ่มเท็ดดีมันต้องแบบ ฟังเพลงตลอด เวลาใครเรียกต้องแบบฮะอะไรนะ โอเค แว่นด้วยไหมแว่นหน่อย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  แว่นนี่อยู่ตรงไหนวะแว่น โอเค วิพ่อหนุ่มเนิร์ดอะหนุ่มแว่นน่ะ มันติ่มไหมวะ จะเป็นพ่อหนุ่ม bad boy อะ ไอเนี่ยอันนี้ไออันนี้ก็หล่ออันนี้ก็หล่อ วิหล่อเลยอะหล่อเลยอะ แว่นมันกลมมันกลมเกินกับสีผมไปป่าวะ <laughs> ได้อยู่ไม่เป็นไร กระเป๋ามีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วย เอ๊ะมาแนวแฟชั่นแล้วล่าสุด ว้ายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มันยังมีอยู่เหรอวะไอ้เหี้ย กูก็ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่โอ้ย เย้ยไอ้ประเทศจังไร อุ้ย สะดุ้งอีกแล้ว ทำกูใจหายใจคว่ำหมดเหี้ย ไม่เอาออกไปวะ มันจะมีใครใส่เล่นไหมเนี่ยกูอยากรู้เลยวะ ลงไปให้ใครใส่ก่อนนะโหล โอ้โห กูบินไหมเนี่ยกู หันหลังเลยย่านหลังเลย โอ้ มีกระสือด้วยโอ้ไม่เล่นละหมดหมดหมดกระเป๋าไม่ใส่ละกูไม่ใส่ละ
ว่า ว่า
โอเคโอ้
ว่า
โอ้หายใจเข้าพุทหายใจออกพฤหัส
มีอะไรก็พูดสิ
เฉดลูอย่างรอ
คนหน้าแก่เลยไปถ่ายรูปดีกว่า
เวลาเวลาเดินต้องแบบใส่ท่าเดินนี้ด้วย ยกโยกหน่อยยกโยกหน่อยอะ
ถ่ายรูปหาถ่ายไม่ได้
ดนตรีมันอยู่ในหัวใจ
เกลือหมดเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ
จะตายแล้ว
เออมันต้องอย่างนี้ดิ เอ๊
จ๋า
พี่อยากให้หนูถ่ายรูปให้ไหม
ถ่ายรูปอะไรเหรอไม่ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
นี่เรานิตยสารอ่ะ
ฮัลโหลถ่ายรูปไม่ได้
เดินอย่างเงี้ยน่าโดนส้นตีนชิบหายเลยพูดตรงๆ
นี่มาน้องมาชิบอตีมาช้า
ขอหมอผู้หญิงได้ไหมครับ
ไป
มาปะ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
ถ้าแบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.